ดูกันต่อครับว่าจะทำยังไงครับ ยกที่ 4 ครับเดินเข้าหาครับแข้งขวาฉัดขาดังเปรี้ย จังหวะนี้หมัดมาตามด้วยแข้งครับทางของ ดอสันแข้งขวาพรหมลิขิตฉัดดังเพลี้ยแข้งขวาฉัดดังเพลี้ยพรหมแข้งขวาฉัดเพลี้ยแข้งขวาเข้าไปเพลี้ยครับมันเจาะเข้าไปครับมาเจาะให้พังฉัดให้ผุถ้ายังไม่ผุก็บุกให้มันพังครับแข้งขวาครับอ้าวไอ้กรรมการอะไรวะกรรมการมาห้ามหมัดขวาครับเอ้าโดนก่อนครับ อ้าวแต่กรรมการไม่นับก็โอเคครับน่าจะเป็นจังหวะเสียครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับอย่าลืมลำครับอย่าลืมลำเดี๋ยวหลับลืมครับจังหวะนี้ครับ แม่ เตะเพลินไปหน่อยครับมาแข้งขวาครับท่านของพรหมลิขิตครับถีบซ้ายพรหมลิขิตถีบซ้ายพรหมลิขิตครับจังหวะนี้เดินเข้าหาแข้งขวาพรหมลิขิตถีบซ้ายพรหมลิขิตครับ ผมไม่คนอังกฤษบอกว่านี่ปล่อยให้ดีใจเกอร์ครับจังหวะนี้แม่เมื่อสักครู่ครับถีบซ้ายครับพรหมลิขิต เข้ามาครับหมัดซ้ายเจอแข้งขวาพรหมลิขิตหมัดซ้ายมาทางของดอสันถีบซ้ายพรหมลิขิตครับเดินเข้าหาดอสันถอยถอยครับเดอสันถอยตะแมงแทงแมงแล้วครับจังหวะนี้ครับที่เอาเจอบันเซียนครับโอ้ยักหงายภายหลังนอนหงายแลวันกรรมการบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวตั้งคุ้มเรียบร้อยหอยเสียบครับคุณผู้ชมครับโอ้โห